ว้าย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 เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย คนมามุงหาอะไรกันคะเนี่ย มาดูกันสิคะว่าเขาขายอะไร จะตามไปดูนะคะ มันต้องมีทีเด็ดแน่ๆ ตามแม่มา
แล้วก็จะที่ นี่ก็
นะคะเราก็ขับตรงมาเลยหาดพยูนหาดปลาหาดน้ำรินตรงไปเลย
ที่ไป ลงไปครับ
นี่ขับยาวมาจนใกล้จะถึงทะเลอยู่แล้ว ยังไม่ถึงเลยอ่ะพ่อ
อืมเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
เขาบอกว่าอยู่หน้าหมู่บ้านอะไรนะจำไม่ได้อีก <laughs> เดี๋ยวต้องเจอหมู่บ้านก่อนแล้วก็จะเจอตอนนี้เรามาตาม
เออนี่เปิดกันแล้ว
map นะคะ Google Map นำมา ไปกันต่ออีกนิดนึง
ไปแล้ว
นี่ทางไปหาดพยูนตรงตรงไปเลย
ไปยู
นี่มาถึงแยกแล้วนะคะ แยกตรงนี้เป็นแยกหาดพยูนนะ
ไปยู
ตรงไปก็จะเป็นลงหาดแล้วอะค่ะ เราก็เลี้ยวซ้ายอ่าด้าน
สำหรับใครที่มาเที่ยวทะเลพยูนนะนี่
พยูนตรงไปเลย แล้วขวาจะไปพลา
อืมซ้าย
ซ้ายก็มาหาดน้ำรินนะเราเลี้ยวมาทางหาดน้ำรินนะคะ
มั่วหน่อยนะ
เออ
เราก็จำไม่ได้ว่าหาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หาดอะไรเพราะหาดมันติดกันมาก
ค่ะอันนี้สามหาดนะ หาดน้ำริน หาดพยูนแล้วก็หาดพลา
อืมมันติดกันมาตรงนี้ถ้าเจอหาดอะไรมันก็
แมปบอกว่าเหลือห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย แสดงว่าใกล้ๆแล้วแหละ
ใกล้แล้วเลย
เชื่อหรือยังคะทุกคนว่ามันเป็นร้านลับๆจริงๆ เราก็สรรหาเนาะ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนพยูน
นี่มาเจอแยกตรงนี้แยกหาดน้ำรินค่ะเลี้ยวขวาไปหาดน้ำรินเลี้ยวซ้ายก็กลับเข้าถนนสุขุมวิทอ่าแล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้าย อ๋อแสดงว่าเราก็มาทางหาดน้ำรินได้
อ่า
ขับออกไปบนพยูนอีกหนึ่งกิโลเมตร
เลยก็บอกได้ โอเคกลับไปอีกหนึ่งกิโลเมตรค่ะเราจะได้กินข้าวแล้ว นี่อีกสี่ร้อยเมตรนะคะจุดหมายของคุณจะอยู่ด้านซ้าย อ๋อน่าจะเป็นหน้าหมู่บ้านนั่นแหละ
อืม
หมู่บ้านที่เขาสร้างใหม่
ครัวคุณนก
เออเรานี่นี่นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้วนี่เขาบอกว่าอยู่ริมน้ำใช่ใช่ นี่
จุดหมายของคุณอยู่ด้านซ้าย
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่แล้วบุฟเฟ่
ใช่
อิ่มละห้าสิบเก้าบาท นี่ดูร้านค่ะทุกร้าน
ร้านลับ
ร้านลับๆเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ให้นะคะทุกคนก่อนหน้านี้เขาเป็นร้านหมูกระทะนะบุฟเฟ่
ๆนะ
เออแล้วก็เขาเปลี่ยนมาเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่
เราเข้านี้ดีกว่า
Welcome นะคะ พอเข้ามานะคะ จะเห็นบรรยากาศริมน้ำแบบสบายชิลๆลมโกรกโอ้โห สบายจริงๆค่ะ พร้อมกับเมนูอาหารเป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็มีประมาณสิบกว่าถาดค่ะ ให้ได้เลือกชิมกัน มีทั้งแกงทั้งผัดทั้งทอดนะคะ มีน้ำพริกมีผักสดผักลวกนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมของก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นเครื่องใส่ก๋วยเตี๋ยว คือบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ ทานได้ทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยวเลย อิ่มละห้าสิบเก้าบาท คือเลือกเลยนะคะว่าอยากทานอะไรก็ทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ นี่แม่เริ่มเปิดหม้อแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ความหิวมันขึ้นหน้าขึ้นตามาก แกงมันเยอะจนเลือกไม่ถูกเลย ผัดผักก็น่ากิน ต้มจืดก็น่ากินค่ะ เมนูกับข้าวนะคะ ก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยทุกทางครอบครัวคือมาก็มีอาหารทานนะคะ มีทั้งเผ็ดมีทั้งจืด แล้วก็ให้ได้เลือกสรรกัน พ่อค้าบอกว่าจะมาเติมเรื่อยๆด้วยนะคะ
จะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะกำลังจะตักแล้วนะคะพ่อค้าก็บอกนะคะว่านี่นะครับเดี๋ยวผมทำออกมาเพิ่มอีกให้ตักกันไปก่อนแล้วกันเอาอยากทานอะไรทานได้หมดเลยนะครับมีไอติมมีขนมหวานนะครับ อ่าเขาแนะนำนะคะพ่อค้าน่ารักมาก แม่ก็เริ่มเลยนะคะคุณพ่อค้าขาไม่เกรงใจแล้วนะคะ เออตักนี่ก่อนเลยชอบชอบ ชอบไปหมด <laughs> ตอนนี้เลือกไม่ถูกค่ะตอนนี้ชี้มั่วไปหมดเลยเอออันนี้ก็น่ากินค่ะอันนี้ก็น่ากินค่ะพ่อค้าค่ะ เออนี่ต้มข่าไก่ค่ะไม่เคยขาดเลยนะคะร้านไหนมีต้มข่าไก่นี่สั่งอันดับแรกนะคะ นี่ตักแบบเกรงใจแล้วนะคะพ่อค้ายืนมองอยู่เกรงใจแล้วนะคะเนี่ยพอได้ต้มข่าไก่แล้วนะคะกำลังกำลังมองหาต่อค่ะแม่ค้าก็ เออมีอีกนะคะนี่นะคะต้มฟักนะคะเป็นต้มกะทิไก่กับฟักนะคะโอ้ได้ได้ค่ะพ่อค้าค่ะแต่ตอนนี้เต็มจานมากแล้วอะค่ะเดี๋ยวค่อยมาตักเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ มีใครให้มากกว่านี้บ้างคะ <laughs> ครบทุกมีต้มจืดมาด้วยต่างหากนี่ของคุณพ่อค่ะคุณพ่อก็เน้นเผ็ดหน่อยแม่ก็เน้นจืดๆหน่อยเออ อ่ะคุณพ่อว่าเยี่ยมอีกแล้ว ชิมหน่อยละกันเอ้าพอกินข้าวเสร็จไปกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อค่ะขอชิมนิดนึงบอกพ่อค้าว่าไม่ต้องเยอะนะคะนิดเดียวพอจะขอชิม ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะจะเป็นเย็นตาโฟค่ะเราก็สามารถเลือกกลับตามใจชอบของเราเลยนะคะจะเอาตีนไก่เท่าไหร่เอาเลือดเอาหมึกกรอบอะไรเงี้ยน่านได้มาแล้วนี่บอกว่านิดเดียวนะคะขอบอกนี่คือนิดเดียว <laughs> ไม่ไหวเลยเต็มเต็มเลยอาจารย์ อ่ะลองชิมดูสิคะคุณพ่อ อืม อร่อยอีกแล้ว <laughs> อร่อยตลอดเลยอ่ะเออเห็นไหม <laughs> โอเคเมื่อกินเสร็จก็ต้องกินหวานนะคะคาวเสร็จก็ต้องมาหวาน นี่มีทั้งไอศครีมมีทั้งขนมหวานนะคะเป็นน้ำแข็งใส นี่พ่อก็ไม่ละความพยายามอ่าได้มาแล้วค่ะน้ำแข็งใสนะคะ นี่สดชื่นค่ะตอนเที่ยงเที่ยงกินแล้วสดชื่นดี โอเคขอแนะนำเลยนะคะครัวเจ๊นกข้าวแกงบุฟเฟ่จ้า